ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังไฟป่าบนเขามะค่าอำเภอคอนบุรีไม่ให้ปะทุครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดไฟป่าลุกลามเป็นวงกว้างส่งผลให้พื้นที่ป่าได้รับความเสียหายหลายร้อยไร่ครับ ไฟป่าที่ลุกไหม้ตามแนวเขามะค่าตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาขยายวงกว้างและลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศเนี่ยแห้งและเกิดลมกระโชกแรงครับส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดน้ำเพื่อที่จะสกัดเป็นแนวกันไฟไม่ให้ไฟเนี่ยลุกลามเข้าไปในเขตชุมชนและสถานที่ราชการนายพีรวัตรธีระวัฒนานายอำเภอคอนบุรีระบุนะครับว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุไฟป่าได้ระดมกำลังผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสังเกตการไฟป่ากันตลอดทั้งคืนเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปในเขตชุมชนแล้วก็สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนประกอบกับจุดที่เกิดไฟป่าเป็นหน้าผาสูงชันแล้วก็มีไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วครับเจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถที่จะเข้าไปดับไฟได้จึงทำได้เพียงควบคุมไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปในเขตชุมชนแล้วก็เฝ้าระวังจนไฟเริ่มสงบลงครับนายอำเภอคอนบุรียังระบุนะครับว่าขณะนี้เนี่ยไฟที่ลุกไหม้ตามแนวป่าเริ่มดับแต่ว่ายังมีควันไฟบางส่วนพวยพุ่งอยู่ตลอดแนวเขามะค่าจึงสั่งการให้อาสาสมัครในพื้นที่เร่งทำแนวกันไฟเพิ่มเติมโดยเฉพาะบริเวณยอดเขามะค่าซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของที่พักสงฆ์และจุดชมวิวสกายวอล์กภูกิ่งฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟป่าลุกลามและขยายพื้นที่ความเสียหายครับ